สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นี่อยู่กับผมแมวใจครับ อยู่ที่ร้านกระเพราเจ้นะ กระเพราถาดมาดูเนี่ย โอ้ย50 บาทนะครับจานนี้ครับ กะเพราหอยเชลล์ หมูป่าหอยเชลล์ดู โอ้ครับนี่ น้ำซุปมันฮ้อนนะครับนี่55 บาทครับไข่ดาว2 ฟองมึงดู นี่อยู่ที่ร้านอยู่ที่นิคมมาบตาพุด เด้อนี่เบิ่งดูนี่ครับ โอ้ ดู นี่ หมูป่าหอยเชลล์ เนี่ย โอ้ ธรรมดา40พิเศษ50เฮ้ยพิเศษ5 บาทไข่ดาว5 บาทเป็น50ซุปหอยเด้อ เพิ่น เอาละ แต่ว่านี่เพิ่มไข่ดาวเพิ่น2 หน่วยครับเลยเป็น55 บาทครับนี่ อยู่ที่นิคมมาบตาพุดเด้อ แถวแถวใกล้สวนภูมิรักษ์ครับนี่ เอาละผมสิซัดแล้วบัดนี้ผมสิกินแล้วบัดนี้
แล้วรู้เลยว่าวางไว้
โอ้